วันนี้ครับผมพาคุณทองดีมาโชว์ตัวที่งานคอนเสิร์ตพี่บอยพี่นพ Family Concert ครับ Back to 90
วันนี้โชคดีจริงๆเลยครับ รถตู้คุณทองดีก็เป็นหนึ่งในรถคลาสสิกที่ได้เข้ามาโชว์ตัวในงานกับเขาด้วย
เป็นวัยรุ่น 90 นะครับก็ขับรถในยุค 90 แบบนี้รถผมนะครับคุณทองดีเนี่ยปี 1991 บวกลบคูณหารแล้วก็ 30 ปีขึ้นนะครับวันนี้รถในยุค 90 เนี่ยเขาก็จะมาจอดรอถ่ายรูปกับคนที่มาชมคอนเสิร์ตในวันนี้นะครับแล้วตอนนี้เรากำลังจะพาไปชมรถที่อยู่ในยุค 90 90 นี่มันเป็นอะไรที่ต้องมีประมาณนี้นะไฟ pop-up แบบคันนี้ Lotus 007 แล้วก็ยังมีกลุ่มนะครับของคลาสสิกมาช่วยงานด้วยก็อยู่ในนี้นะครับ
รถคลาสสิกเหล่านี้มาจากกลุ่ม Classic Revival ของคุณพลัมที่เราได้คุยกับเขาไปเมื่อคลิปที่แล้วนั่นเองครับ
เดินเรื่อยๆมานะครับจนถึงสุดทางที่รถคลาสสิกเนี่ยจอดอยู่นะครับในงานคอนเสิร์ตวันนี้เราแอบเห็นรถตู้ Volkswagen ครับ Vantastic ไปดูกันจากไกลๆแล้วกันนะครับการตกแต่งนะครับคือเปิดเป็นหลังคาแบบนี้นะครับแล้วก็ขายเครื่องดื่ม เราเห็นอะไรที่อยากจะโชว์แล้วครับเพราะว่าเวลาเราไปแคมปิ้งนะครับเราจะมี camping trailer นะฮะซึ่งถือว่าเป็น all in one ในนี้เลยนะมีทั้งเต็นท์มีอุปกรณ์จ่ายไฟต้องขอเดินเข้าไปดูหน่อยขออนุญาตนะครับขอเดินชมหน่อยนะครับ camping trailer เนี่ยมาจาก MCK Mini Trailer นะครับเป็นเซตแบบนี้นะครับสามารถใช้รถลากไปได้นะครับ แล้วก็กางออกมาเป็นเต็นท์แบบนี้เลยอันนี้เขา set up ให้ดูนะครับว่าเป็นแบบนี้นะครับมีอุปกรณ์ส่องสว่างมีกระแสไฟ นะครับมีแบตเตอรี่ คือเรียกว่าสมมติว่าถ้าเกิดว่าเราไปตั้งแคมป์นะอันนี้คือ หรูหรามากๆอ๋อก็ใส่เครื่องมือใส่อะไรได้หมดเลยนะฮะ อ๋อครับ คือเรามาวันนี้นะครับเราจะพามาชมบรรยากาศของความเป็นครอบครัวครับที่ทุกๆคนนะครับรวมตัวกันแต่ละครอบครัวนะครับนำหมอนนำเสื่อนำเก้าอี้นะครับแล้วก็พาลูกๆมาปูเสื่อบนสนามหญ้าบนกรีนเขียวๆแบบเนี้ยนะฮะนี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นความน่ารักไหมครับนี่แล้วก็เดี๋ยวถ้าเดินเข้าไปอีกนะครับเราก็จะเห็นความรวมตัวกันนะครับเป็นหมู่คณะเลยของสายทั้งแคมปิ้งทั้ง family นะครับรวมกันอยู่ในนี้ฮะเข้าไปดูครับ
สถานที่จัดคอนเสิร์ตวันนี้ใช้กรีนของสนามกอล์ฟ Treasure Hill ดูแล้วเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆเลยครับ
คอนเสิร์ตผมคิดว่าเป็นครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับของพี่บอยพี่นพที่จัดคอนเสิร์ตแบบนี้นะฮะถ้าจะเห็นนะครับมีโซนตั้งแต่นั่งชมกับพื้นเอาเก้าอี้มาแคมป์มีโซนหน้าๆอีกซึ่งวันนี้ผมมีที่ของผมแล้วอยู่ทางนู้นตอนกลางคืนน่ะจะเอาบรรยากาศมาให้ชม พามาชมครับคือตรงนี้เขาตั้งเต็นท์ไว้นอกจากนอนฟังเพลงแล้วยังอยู่ท่ามกลางบรรยากาศดีๆแบบต้นคริสต์มาสแบบนี้นะครับ
สมัยก่อนได้ดูรูปศิลปินบนแมกกาซีนหรือปกเทป จุดที่เดินผ่านนี้ก็ทำให้คิดถึงความรู้สึกดีๆในช่วงเวลานั้น
ตอนนี้ทุกคนนะครับกำลังทยอยเข้ามานะครับจะเห็นว่าทุกคนมีอะไรแบบติดไม้ติดมือมาตลอดนะไม่ว่าจะเป็นเต็นท์เสื่อที่นั่งเผลอๆมีหมอนด้วยครับผ้าห่มด้วยเดินตามเข้าไปดีกว่า คือจะบอกว่าวันนี้ครับคนเยอะมากๆผมว่าหมื่นเป็นหมื่นคนนี่เพิ่งเริ่มนะนี่เพิ่งเริ่ม คอนเสิร์ตตั้งแต่6 โมงครับจนถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งเลย อีกหนึ่งที่นะครับที่ผมอยากจะพามาคือห้องน้ำครับนอกจากสะอาดแล้วยังเย็นสบายอีกนะครับ
ตามภาษาของคนอยากรู้อยากเห็นขอเข้าไปเช็คอินในห้องน้ำสักหน่อย แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปชมโซนอาหารและเครื่องดื่มครับ
อ้าวแล้วก็มาเริ่มนะครับหาร้านอร่อยกันมีอะไรบ้างโอ้โหหอยครกบาร์บีคิวยำไส้กรอกแมงกะพรุนย่างหมึกย่างไปครับเดินลุยกัน ก็บรรยากาศนะครับนอกจากจะเป็นร้านที่เป็นบูธแล้วเนี่ยเราจะพบกับ food truck เยอะแยะมากมายเลยเขาจะมาจอดเรียงกันนะครับแล้วก็ด้านหน้าร้านเนี่ยจะสามารถนั่งทานอาหารร้อนๆได้เลยนะครับก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่ตอนนี้อากาศเย็นมากสบายมากมุมด้านนอกไปนะฮะก็จะเป็นที่นั่งทานอาหารเหมือนกันนะครับ เดินมาจนเหนื่อยครับแล้วก็มาเจอ ร้านที่อยากจะชิมพอดีนะครับเป็นร้านน้ำตาลสดครับน้ำตาลสดเกินเขาบอกว่าไม่เชื่อลองดิเจ้าของชื่ออะไรเอ่ย
ครับสวัสดีครับผมชื่อบวยครับ
พี่บ๊วยไม่รอช้าครับผมขอสั่งเลยจริงๆผมมีกระบอกเขาบอกว่าถ้าซื้อไปแล้วมาเติมนะฮะก็
ครับ refill ได้ครับพี่ได้ครับครั้งละ20
refill ได้ refill ได้อะ
บาทตลอดอายุการใช้งานของกระบอกเลย
ตลอดอายุการใช้งานครับปกติคุณบ๊วยอยู่ที่ไหนครับ
ใช่ครับผม ปกติผมอยู่ที่ตลาดมิงเกิลมอกรุงเทพรังสิตครับ
แล้ววันนี้ก็มาเที่ยว
ใช่ครับมาเที่ยวด้วยดูคอนเสิร์ตด้วยแล้วก็ขายของด้วยครับผม
นะครับ โอ้นี่เป็น story ที่ผมอยากจะบันทึกไว้นะเพราะว่า
ครับผม
เขาใช้รถตู้แบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็ตกแต่งมีสไตล์มากๆก็ทำเป็นร้านขายน้ำนะครับวันนี้ผมเอาสติกเกอร์มาแจก
ครับผม ได้เลยครับยินดีครับพี่เดี๋ยวผมแปะหลังรถเลย
โอเคขอบคุณมากครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับ
ได้แล้วขอให้คุณบ๊วยขายดีๆนะครับวันนี้
ขายของไปด้วย เที่ยวไปด้วย น่าสนุกดีครับ
เดินดูบรรยากาศนะครับของร้านอาหารเนี่ยหลากหลายมากครับใครที่มาเป็นครอบครัวนะครับก็ทานได้ทั้งครอบครัวเลยเดี๋ยววันนี้เราเดินไปชมอีกเรื่อยๆนะครับว่าในนี้มีอะไรเด็ดๆบ้าง ต้องนอนกันเลยทีเดียวโยกีโบ นุ่มนาน ผมมาเจอร้านแว่นที่ผมเคยใช้อยู่ประจำนะครับ เด็กครับตอนนี้เด็กมีแว่นคอลเลกชันใหม่เพียบเลยนะครับแล้วก็งานนี้มาเซลล์ด้วยสงสัยผมต้องสอยไปเลย2อันแน่นอนแนะนำเป็นรุ่นนี้โอเค ใส่แล้วก็เข้ากับหมวกผม เลือกแว่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูคอนเสิร์ตกันครับเพราะว่าคอนเสิร์ตเริ่มแล้ว
เสริมหล่อจากแว่นเด็กเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แสงอาทิตย์ก็เริ่มคล้อย แสงไฟในงานก็เริ่มทำงาน ไปเข้าอุโมงค์แห่งกาลเวลา Back to the Future กันครับ
ก็วันนี้ผมพาไปเดินทั่วงานมาแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปอีกจุดเช็คอินหนึ่งนะครับที่เป็นแมสคอตของงานวันนี้ครับ และตรงนี้ก็เป็นไอคอนนะครับของงาน Back to 90s นะครับซึ่งรถคันนี้นะครับเป็นรถเปิดประตูแบบปีกผีเสื้อนะ ใครเป็นแฟนหนังชื่อ Back to the Future จะเห็นรถแบบนี้นะครับเป็นการย้อนอดีตนะครับกลับไปอีก 40 ปี กลิ่นอายนะครับของความเป็น 90 อยู่ตรงนี้ครับ ด้านหน้าเวทีคนเยอะมากๆครับแล้วก็แน่นมากๆจริงๆที่นั่งของผมนะอยู่ด้านหน้าเวทีเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ผมเลือกที่จะอยู่ด้านหลังกับบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับก็เชื่อว่าความสุขในช่วงต้นปีแบบนี้อากาศสบายๆแบบนี้นะฮะก็คงจะทำให้ทุกคนยิ้มได้ไปทั้งปี 2566 นี้นะครับรายการ Vantastic Diary ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับใช้ชีวิตให้มีความสุขต่อเนื่องนะครับแล้วก็ ตอนนี้พี่ป๊อตครับกำลังบรรเลงอยู่เลย เราไปฟังเพลงกันครับ
การเดินทางไปพบกับบรรยากาศของเสียงเพลง คงเป็นอะไรที่ผมต้องนำเสนอต่อเนื่องไป พร้อมกับรถตู้คุณทองดี และพบกันบนเส้นทางของ Vantastic Diary ครับ